ถ้าคุณเคยดูคลิปแจกเลขมาเยอะ แต่ยังไม่รู้ว่าเลขมาจากไหน คลิปนี้ต่าง เพราะผมจะคำนวณให้ดูทุกขั้น ไม่ใช่พูดลอยๆ สูตรนี้ไม่ใช่สูตรใหม่ แต่เป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด งวด งวดก่อนลาวพัฒนาแตกบน สี่หนึ่ง ล่าง แปดสอง ใครตามจะรู้ว่ามันแม่นยังไง คลิปนี้ผมให้เด่น สาม ตัวแบบชัดๆ และท้ายคลิปผมจะจับชุด สอง ตัวบนล่าง ให้เอาไปใช้จริง ดูให้จบแล้วคุณจะคำนวณเองเป็น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ เลขนี้เป็นแนวทางจากสูตร ไม่ใช่เลขฟันธง ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮง ปังปัง รวยรวยกันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
อ่างวดที่แล้วแตกทั้งบนแตกทั้งล่างนะครับ ดีใจด้วยนะครับกับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับ ดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างแปดสองนะครับ มันออกสองตัวบนเนาะแปดสองอ่าด้านบนสี่หนึ่งนะครับ มันออกล่างนะครับสี่หนึ่งมันออกสี่หนึ่งแปดสองนะครับเลขสี่ตัวนะครับอ่ายินดีด้วยนะครับ แตกบนแตกล่างอีกแล้วอ่าดูใบต่อไปนะครับอ่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับอ่างวดที่แล้วแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะอ่ะมาตามกันต่อนะครับลาวพัฒนางวดนี้นะครับ วันที่ สิบเก้า มกราคม หกเก้า นะครับ เริ่มที่ใบแรกเป็นเด่นบนล่างนะครับ สามหมื่น กว่าสูตรนะครับอ่าเลขเด่นเลขชนดูขวามือนะครับ สามหมื่น สูตรนะครับ เลขที่เห็นก็เห็นสิบตัวเลยนะครับ แต่ว่าผมดูคะแนนนะครับ ผมดูคะแนนมาบอกนะครับผมก็แบ่งให้เป็นสามกลุ่มทุกงวดนะครับ ถึงเลขมันจะมีสิบตัวก็ช่างมันนะครับ ก็คือเลขชนนะครับ ดูคะแนนมาอ่าซ้ายมือนะครับ กลุ่มที่หนึ่งนะครับ หนึ่งศูนย์เก้า ตรงกลางกลุ่มที่สอง สองแปดห้าหก นะครับ กลุ่มที่สาม ขวามือ เจ็ดสี่สาม นะครับ ผมก็แบ่งให้เป็นสามกลุ่มทุกงวดนะครับนำไปเทียบชนกับสูตรคำนวณมือนะครับ เดินมาแล้ว ยี่สิบหก งวด หรือ ยี่สิบเจ็ด งวดนี่แหละจำไม่ได้นะครับผิดเพียงงวดเดียวนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะครับอ่ะไปคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ ไปครับ อ่าเรามาต่อกับสูตรคำนวณมือนะครับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบเก้ามกราคมหกเก้า นะครับ อ่าและนี่คือผลรางวัลงวดล่าสุดนะครับ แปดสี่สี่ หนึ่งแปดสอง แตกทั้งบนแตกทั้งล่างนะครับ สี่หนึ่ง กับ แปดสอง ก็ยินดีครั้งนะครับสำหรับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับ อ่าเรามาคำนวณกันต่อนะครับเป็นสูตรมือนะครับให้สังเกตลูกศรสีแดงนะครับสูตรบอกว่าให้ใช้หลักสิบนะครับซึ่งหลักสิบก็คือเลขแปดนะครับในงวดนี้นะครับ เราก็นำเลขแปดมาตั้งเลยนะครับ แล้วบวกห้าคงที่นะครับ ก็เท่ากับไปเลยนะครับห้าคงที่เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ สีของเลขนะครับเปลี่ยนเป็นสีแดงคือเลขคงที่ บวกกันเลยนะครับแปดบวกห้าได้สิบสามนะครับ ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับเป็นเลขเด่นเลขสาม บวกหนึ่งนะครับเป็นสี่นะครับพอได้สี่บวกสองนะครับได้หกนะครับ เด่นสาม สี่ หกนะครับ ทีนี้จะไปนำ จะนำเลขของโปรแกรมนะครับ ที่บอกก่อนหน้านี้นะครับมาเทียบชนดูนะครับแล้วค่อยจับชุด และนี่คือเลขของโปรแกรมนะครับ สามหมื่น กว่าสูตรนะครับ ย้ายขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ ผมก็แบ่งกลุ่มนะครับเป็นสามกลุ่มตามที่บอกนะครับ ผมเลือกตรงกลางนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับเลขสี่ตัวสอง แปด ห้า หกนะครับ ผมก็นำมาเทียบกับสูตรคำนวณมือนะครับสาม สี่ หกนะครับนี่สาม สี่ หกมันชนเลขหกตัวเดียวนะครับโอ้ง่ายเลยจับซ้ายขวาของเลขโปรแกรม อ่ะเดี๋ยวจับให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างจริงนะครับ อ่าเดี๋ยวจับให้ดูเลยนะครับผมก็จะนำเลขหกมาตั้งนะครับจับกับซ้ายมือหนึ่งศูนย์เก้านะครับก็เป็นหกหนึ่ง หกศูนย์ หกเก้าและขวามือเจ็ดสี่สามนะครับ เป็นหกเจ็ด หกสี่ หกสามนะครับ อ่ะทีนี้ เลขวิ่งรูดจากสูตรลึกลับนะครับศูนย์กับสี่นะครับ ศูนย์กับสี่เดี๋ยวขยับก่อน ศูนย์กับสี่มันอยู่ตรงไหนดูด้านบนนะครับเลขโปรแกรม มันอยู่ฝั่งละตัวเลยซ้ายกับขวานะครับ ผมก็เริ่มจากเลขศูนย์ก่อนนะครับ ผมจับตรงกลางนะครับ เริ่มไปทางขวานะครับเริ่มจากตรงกลางไปขวาเป็นศูนย์สองนะครับ ศูนย์แปด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์สามนะครับ ต่อไปเลขสี่นะครับ ผมก็จับสลับกันนะครับมาทางซ้ายนะครับเป็นสี่หก สี่ห้า สี่แปด สี่สอง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เลือกเอาเองเด้อ อ่ะย้ำให้ทีหนึ่งนะครับ ตรงกลางของเลขโปรแกรมในสี่เหลี่ยมกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงสองแปดห้าหกนะครับ อ่านำมาชนกับสามสี่หกสูตรคำนวณมือนะครับมันชนเลขหกตัวเดียวนะครับก็จับกับซ้ายขวาของเลขโปรแกรมนะครับ ก็ได้หกหนึ่ง หกศูนย์ หกเก้า หกเจ็ด หกสี่ หกสามนะครับทีนี้สูตรลึกลับนะครับ สูตรลึกลับมันให้วิ่งรูดศูนย์กับสี่นะครับ อ่าศูนย์กับสี่ผมก็จับ ทางซ้ายทีทางขวาทีนะครับก็ได้ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สามนะครับ อ่าเลขสี่ก็สี่ หก สี่ ห้า สี่ แปด สี่ สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่งนะครับอ่าบางทีเลขมันก็ซ้ำกันนะครับนี่ศูนย์ สี่นี่สี่ ศูนย์นะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ อ่าอย่างหกศูนย์ก็เช่นกันนี่ นี่ศูนย์ หก นี่หกศูนย์นะครับ แล้วก็มีตัวกลับถ้าสังเกตดีๆนะครับ อ่าย้ำว่าทั้งหมดนี้นะครับตรงกับบนล่างนะครับ ไม่ต้องถามนะครับไม่ต้องให้ผมเน้นให้นะครับ ผมให้คุณเลือกเองนะครับดวงใครดวงมันนะครับ ผมเลือกไม่เคยถูกนะครับเวลาเลือกให้เลือกไม่เคยถูกนะครับ แต่ว่าชุดเต็มนี่มีเข้าเข้าบ่อยนะครับอย่างดูตัวอย่างงวดที่แล้วนะครับเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างตรงๆเลยนะครับสี่หนึ่งแปดสองนะครับ ถ้าผมเลือกให้นี่คงจะไม่เข้าเนาะ ถ้าผมเลือกให้คงจะไม่เข้าทดลองเลือกดูเอาทดลองเลือกดู สูตรลึกลับมันได้เลขเด่นเลขศูนย์กับเลขสี่นะครับ ผมก็ลองนำมาเทียบดูกับ ตัวชน นี่เลขหกนะครับ ตัวเลขหกนี่แหละแถวเลขหกด้านบนนะครับ สูตรลึกลับมันได้ศูนย์กับสี่เนาะ งั้นผมก็เน้นหกศูนย์ กับหกสี่นะครับ ผมเน้นหกศูนย์กับหกสี่นะครับผิดถูกอย่าด่านะครับ ผิดถูกอย่าด่าอันนี้ทดลองทดลองทดลองเลือกให้นะครับ ทดลองเน้นให้นะครับหกศูนย์กับหกสี่ เพราะว่าสูตรลึกลับมันได้ศูนย์กับสี่เนาะ อ่าส่วนเลขหกก็ตัวชนจากสูตรคำนวณมือกับเลขโปรแกรมตรงกลางกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงชนเลขหก ก็นำมาตัดนะครับนี่ หกศูนย์กับหกสี่หรือนำมาเน้นนะครับ หกศูนย์กับหกสี่ งั้นผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงให้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงให้ นี่นะครับจะได้แตกต่างจากคู่อื่นนะครับ นี่นะครับ เน้นหรือเน่าไม่รู้นะครับ รอดูเลขออกก่อนผมไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่าเลขจะออกอะไร ฉะนั้นทุกคนต้องตัดสินใจกันเองนะครับผิดถูกห้ามด่าเด้อแบ่งปันฟรีนะครับสอนฟรี นะครับ เข้าบ่อยถูกบ่อยนะครับ ใครจะเลี้ยงกาแฟก็ได้นะครับ อ่าท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะครับเวลาผมลงคลิประบบก็จะแจ้งเตือนแล้วคุณก็กดเข้าไปดูนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ